อะไรกันไว้หรือเปล่า ถ้าท่านบนบานศาลกล่าวในสิ่งต่างๆ ถ้าสำเร็จสมประสงค์แล้วต้องแก้บนนะนะคะถ้าไม่แก้บนนี่เขาบอกว่า อาจจะนะคะมีสิ่งอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเราเอง ฉะนั้นถ้าท่านบนอะไรต้องแก้บนอย่างนั้น ของที่จะแก้บนที่วัดนครชื่นชุ่มมี เอาไว้บริการท่านเนี่ยก็จะมีสองอย่างที่เห็นนะเนาะนะก็คือละครรำและประทัดนะท่านจะบนประทัดกี่นัดกี่กล่องมาถามคณะกรรมการได้ อีกอย่างหนึ่งที่บนแล้วไม่ต้องหา คือบนเป็นเงิน ถ้าท่านบนเป็นเงินแก้บนเป็นเงินกันจ้ะนะสบายมากจริงๆตรงนี้ นึกอะไรไม่ออก อยากจะบนนะคะ ไม่รู้จะหาอะไร ก็บนเป็นเงินนะ ถ้าสำเร็จสมประสงค์แล้ว ขอแก้บนเป็นเงินในอันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าบนเป็นละครรำละครรำถวายมือเนี่ยหนึ่งโรงเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสิบแถวนะหนึ่งโรงสิบแถว ท่านนำเงินหนึ่งร้อยบาท ไปให้กับเจ้าหน้าที่เลยว่า ขอซื้อบัตรละครสิบแถวนะ ฉันบนกับองค์หลวงพ่อเอาไว้หนึ่งโรงคณะกรรมการก็จะได้ฉีกบัตรละครไว้ให้ท่าน แต่ถ้าท่านบอกว่าไม่ได้บน อยากจะให้ละครรำถวายมือให้กับองค์หลวงพ่อสัมปะกงก็ทำได้ตามอัธยาศัย อันนี้ไม่มีใครว่ากันนะคะ เชิญกันได้เลยจ้ะ และอย่าลืมนะคะ หนุ่มๆสาวๆไม่มีใครพกสตังค์มา เรามีที่สแกนให้ท่านสแกนทำบุญกันแล้วจ้ะ นะตอนนี้ต้องทันสมัย ทันยุคทันสมัย ท่านทำอะไรวัดไหนมีอะไรเรามีแบบนั้นเช่นเดียวกัน ทุกวัดเดี๋ยวนี้ก็มีสแกนกันหมดแล้ว วัดนครชื่นชุ่มก็มีสแกนให้ท่านได้ทำบุญกัน ท่านจะทำบุญร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยสแกนกันได้เลยนะจ๊ะ ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็มีให้รอบๆเลย จุดไหนก็ได้ที่ท่านอยากจะทำบุญนะ สบายจริงๆ เงินไม่ต้องติดตัวมา
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ